รายงานผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอบางปลาม้าประจำเดือนมกราคม 2568 วันที่ 6 มกราคม 2568 เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอบางปลาม้าประจำเดือนมกราคม 2568 ณ ห้องประชุมแม่น้ำท่าจีนชั้น 2 อำเภอบางปลาม้า วันที่ 7 มกราคม 2568 เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการประจำเดือนมกราคม 2568 ณ สกรระดับอำเภอดอนเจดีย์และประชุมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี 2568 ณ สกรระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ 8 มกราคม 2568 จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมสคสปันสุข Learn to Earn สร้างอาชีพสร้างรายได้ ณ สกรระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ 10 มกราคม 2568 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการพัฒนาความรู้ทักษะและความสามารถของผู้เรียนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ณ โรงแรม 2,000 บุรี องค์กรนักศึกษาจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี 2568 ณ โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ วันที่ 11 มกราคม 2568 จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี 2568 ณ โดมอเนกประสงค์อบต.สาลี วันที่ 12 มกราคม 2568 ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ 2 2567 ณ สกรระดับตำบลสาลี วันที่ 13 มกราคม 2568 ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ 2 2567 ณ สกรระดับตำบลบางใหญ่ สกรระดับตำบลกฤษณา สกรระดับตำบลจระเข้ใหญ่ สกรระดับตำบลโคกคราม สกรระดับตำบลวัดโบสถ์ สกรระดับตำบลบ้านแหลม และสกรระดับตำบลวังน้ำเย็น และประชุมประจำเดือนมกราคม 2568 ณ สกรระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ 14 มกราคม 2568 ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ 2 2567 ณ สกรระดับตำบลองครักษ์ สกรระดับตำบลตะค่า สกรระดับตำบลสาลี สกรระดับตำบลจระเข้ใหญ่ และสกรระดับตำบลมะขามล้ม วันที่ 15 มกราคม 2568 ประชุมประจำสัปดาห์ ณ สกรระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ 16 มกราคม 2568 เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเพิ่มศักยภาพกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 และพิธีบุรพาจารย์ณห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี และกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ครูณสนามโรงเรียนวัดพระธาตุ วันที่ 19 มกราคม 2568 ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ 2 2567 ณ สกรระดับตำบลไผ่กองดิน วันที่ 21 มกราคม 2568 เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 21-23 มกราคม 2568 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษาด้านการพัฒนาเครื่องมือรูปแบบและกระบวนการนิเทศแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาณโรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 22 มกราคม 2568 ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีชั้น 2 ด้านหลัง ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 24 มกราคม 2568 ร่วมเดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ณ สวนเฉลิมพัฒราชนี จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 25 มกราคม 2568 ปฏิบัติหน้าที่ร้านธารากาชาดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี 2568 ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 29 มกราคม 2568 เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการจัดการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 30 มกราคม 2568 เป็นวิทยากรโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลไผ่กองดินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ สำนักงานเทศบาลตำบลไผ่กองดิน วันที่ 31 มกราคม 2568 เป็นคณะทำงานรับจ่ายบัตรเลือกตั้งวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งและรับส่งหีบบัตรเลือกตั้งประจำศูนย์ประสานการเลือกตั้งอำเภอบางปลาม้าของการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ณ หอประชุมอำเภอบางปลาม้า
ด้วยกัน ไม่ปล่อยให้ใครลับลา